สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูชาไทย เฟรนช์เพลส ปะทะถุงกรอง หลายคนอยากรู้มานานแล้วนะคะ ว่ามันแตกต่างกันแบบไหนบ้าง วันนี้เราจะมาเทียบให้ดูชัดๆเลยจ้าเริ่มจากวัตถุดิบหลักชาไทยใช้ของไทยชาแบรนด์นะคะ ราคา หกสิบ บาทสั่งได้ที่เพจไทยชาแบรนด์เลย หอมอร่อยคุณภาพดี ด้านหลังก็จะมีฮาลาลด้วยนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมไปสอบถามได้ที่ไทยชาแบรนด์เลยค่ะ และอุปกรณ์หลักวันนี้ก็จะเป็นถุงกรองชาขนาดเล็กกับเฟรนช์เพลสนะคะ ศึกแห่งศักดิ์ศรีเรามาดูกันค่ะว่าจะต่างกันแค่ไหนเริ่มกันที่เฟรนช์เพลสก่อนค่ะ เปิดฝาออกมาได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ต้องชั่งน้ำหนักชาก่อน ตักชาไทยของไทยชาแบรนด์ที่ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องชั่ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูนพูนจะประมาณ สิบ กรัมนะคะ เราก็ใส่ไปที่ สอง ช้อนโต๊ะครึ่งแบบพูนพูนค่ะ ก็จะได้ ยี่สิบห้า กรัมพอดี ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัดๆเลยค่ะ ปริมาณ สองร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ถามว่า สองร้อยห้าสิบ ได้ไหม คือลองแล้วมันจะขาดไป สิบ มิลลิลิตร ไงคะ เราต้องการสกัดให้ได้น้ำชา สองร้อย เราก็เลยใส่ลงไป สองร้อยหกสิบ จ้า คนเล็กน้อยให้ชาละลายเข้ากับน้ำดี แล้วก็ปิดฝา ยังไม่ต้องดันลงไปสุดนะคะ ปิดเอาไว้แบบนี้ก่อน สิบ นาที อบชาทิ้งไว้เลยจ้า แล้วพอ สิบ นาทีผ่านไปนะคะ กดลงไปให้สุดเลยค่ะ กดแบบให้แน่นๆให้แรงที่สุดเลยนะ ให้บีบสกัดน้ำชาออกมาได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก่อนเทเอานิ้วกดจุดสีดำไว้ แล้วก็อีกนิ้วนึงเอากดฝาไว้ด้วยนะ ถ้าเราไม่จับแบบนี้เขาจะเด้งออกมานะคะ ได้น้ำชาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร จ้า อ่ะอ่ะแต่ยังใช้เลยไม่ได้นะคะ สูตร เฟรนช์เพลส เราจะต้องเอาเขาไปแช่เย็นอย่างน้อยหนึ่งคืนเพื่อหมักบ่มชาค่ะ หลังจากแช่เย็นผ่านไปแล้ว แก้ว สิบหก ออนซ์ เราจะใส่น้ำชาอยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดปริมาณ สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ และนมข้นหวานที่ สามสิบห้า มิลลิลิตร เช่นกัน เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยเลย ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วลี่ก็จะไปทำแบบถุงกรองต่อให้ดูเลยค่ะ เตรียมภาชนะที่สะอาดและถุงกรองชาที่ผ่านการลวกน้ำร้อนแล้วก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอ เราทำแก้ว สิบหก ออนซ์เหมือนกันค่ะ ตักผงชาไทยของไทยชาแบรนด์ที่ สอง ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยค่ะเทน้ำร้อนจัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ผ่านใบชา ชักชาสลับกันไปมา สี่ถึงห้า รอบยกสูงๆก็ดีนะคะ แล้วเราก็จะแช่ชาเอาไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที ระหว่างนี้ให้เราไปเตรียมนมข้นหวานและนมข้นจืดก่อนจ้า พอได้เวลาก็หันมาบีบสกัดน้ำชาได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร รีบทำน้ำชาให้ได้เท่ากับเฟรนช์เพลสเลยนะเติมด้วยนมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ และนมข้นหวาน สามสิบห้า มิลลิลิตร เหมือนกัน ใช้อัตราส่วนผสมให้เท่ากันทั้งหมดเลยจะได้เปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะคะ ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี ทีนี้ก่อนใส่น้ำแข็งเรามาดูสีของชากันชัดๆ ฝั่งซ้ายคือ French Press ฝั่งขวาเป็นถุงกรอง สีของฝั่งถุงกรองชาเขาจะเข้มกว่านิดนึงนะคะ แล้วลี่ก็จะลองชิมรสชาติแบบเปล่าๆก่อน ยังไม่ใส่น้ำแข็งเนาะ หลังจากชงเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งของ French Press อร่อยกว่านะ เพราะว่าเขามีความเย็นอยู่ในตัวเราเอาน้ำชาไปแช่เย็นหนึ่งคืนค่ะ พอดื่มเข้าไปปุ๊บมันมีความเย็นอยู่เลย ในขณะที่ฝั่งถุงกรองยังแบบร้อนๆอยู่ แต่ยังตัดสินไม่ได้เราจะต้องเอามาเทใส่น้ำแข็งก่อน เพราะเวลากินเราก็ใส่น้ำแข็งเนาะ โปะฟองนมลงไปนิดนึงจ้าเพื่อความสวยงามนะจ๊ะ ตอนขายจริงใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาถึงในตอนชิมรสชาติ คนน้ำชาให้เข้ากับน้ำแข็งเล็กน้อยให้เขามีความเย็น ครั้งที่หนึ่งลี่จะชิมฝั่ง French Press ก่อนตามด้วยถุงกรอง แล้วก็หยุดพักไปดื่มน้ำเปล่าก่อน ครั้งที่สองนะคะ จะชิมถุงกรองก่อนแล้วค่อยกินฝั่ง French Press ในเรื่องของกลิ่นหอมชาหอมฟุ้งถุงกรองชนะเลิศนะจ๊ะ French Press เขาจะมีความหอมแบบหอมลึกๆอะค่ะ ขณะกลืนเราถึงจะได้กลิ่นหอมของชานะ แต่ถุงกรองเขาจะได้ตั้งแต่สัมผัสแตะลิ้นทีแรกเลยนะจ๊ะ ส่วนรสชาติ French Press ชนะเลิศ เนื่องจากว่าจะมีความเข้มมากกว่านะคะ จะเป็นความเข้มแบบลึกพอขณะกลืนในลำคอเนี่ย รสชาติชาจะชัดเจนมาก ในขณะที่ถุงกรองเขาจะเป็นความเข้มแบบเข้มติดปลายลิ้นนิดหน่อย แต่ไม่ได้ถึงกับบาดลึกในลำคอประมาณนั้น ถ้าลูกค้าชอบแบบชาเข้มเน้นชาเป็นหลักนำโดดเลยเนี่ยให้ชงแบบ French Press นะคะ จะตอบโจทย์ในฝั่งนั้นมากกว่า แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ชอบชาเข้มขนาดนั้น อยากได้ความชาแบบมีความกลมกล่อม แล้วก็มีความฟุ้งๆขณะกลืนอยู่ในลำคอนะคะ ไม่ได้เข้มถึงขนาดแทรกลึกลงไปข้างในลำคออย่างเงี้ยก็ชงแบบถุงกรองจะถูกใจกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ จะลองเองเลยก็ได้นะคะ เราจะได้เข้าถึงรสชาติของชาได้อย่างลึกซึ้งนะ ไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่านะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบสไตล์แบบไหน อันไหนถูกใจเรามากกว่ากันแน่ สรุปเป็นข้อๆให้นะคะ ในเรื่องของกลิ่นฝั่งถุงกรองชนะเลิศเลยค่ะ หอมฟุ้งหอมพุ่งมาเลย ในขณะที่ French Press เนี่ยจะได้กลิ่นขณะกลืนลงลำคอถึงจะได้นะ ส่วนความเข้ม French Press ชนะเลิศค่ะ ลอยไปเลยนะจ๊ะ เข้มเวอร์เวอร์ในเรื่องของสีต่างกันเล็กน้อยนะคะ ฝั่งถุงกรองชาจะมีสีที่เข้มกว่านิดนึง แต่คือดูจากในภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากไงคะ เรื่องนี้ก็เลยไม่ต้องเอามาพิจารณาก็ได้ มาต่อกันที่ French Press ขนาดใหญ่ค่ะ เคยมีคนขอไซส์ หกร้อยมิลลิลิตร มานะคะ ถ้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยไม่จำเป็นต้องล้างน้ำยานะคะ เราแค่ล้างน้ำเปล่าก็พอแล้วค่ะ ซื้อมาจากแมคโครราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราชั่งน้ำหนักผงชาไทยก่อนค่ะ ใช้ชาไทยของไทยชาแบรนด์ที่ ห้าสิบ กรัม น้ำร้อนเดือดสุดๆเลยที่ ห้าร้ ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ราดลงไปให้ทั่วใบชาแล้วก็คนชาให้เขาละลายเข้ากับน้ำร้อนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาลงไป รุ่นนี้เขาจะมีที่กรองชาตรงตะแกรงด้านบนสีดำๆอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะ เราก็เอาไอ้ตรงรูตะแกรงตรงนี้ค่ะหมุนใส่ให้ตรงกับช่องที่เราจะเทชาออกนะคะ แต่ยังไม่ต้องกดลงไปนะ ปิดฝาแบบนี้ไว้ สิบ นาทีก่อนค่ะ ครบ สิบ นาทีเราก็ค่อยมากดเฟรนช์เพรสลงไปให้สุดแรงเกิดเลยค่ะ มีแรงแค่ไหนกดเท่านั้นเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็เอามือดันฝาแล้วก็เทน้ำชาออกมา ได้น้ำชาอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ยังใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เอาไปแช่เย็นก่อน ฝั่งขวานี่คือแช่เย็นแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายยังไม่แช่ ดูจากสีไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่เวลาเอามาใช้รสชาติต่างกัน มาเริ่มทำแก้ว สิบแปด ออนซ์ เราใช้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดแก้ว สิบแปด ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นจืด ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวานแก้ว สิบแปด ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร เราใส่เท่ากับนมข้นจืดเลย ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร จ้า เกลี่ยออกมาให้หมดถ้วย เราก็มาคนคนคนค่ะ ผสมให้เข้ากันได้เลย หรือใครจะใช้เครื่องตีฟองก็ได้นะ ถ้าอยากได้รสชาติที่นุ่มขึ้น ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วเทชาลงไปเลย แก้วนี้เราไม่ได้ top ฟองนมนะคะ ปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟแบบ original เลย หรือใครอยากเพิ่มความมันสามารถโรยนมข้นจืดด้านบนได้ รสชาติก็จะเหมือนกับที่เราชิมให้ดูแล้วอะ <laughs> ดูดไปคำแรกสัมผัสปลายลิ้นและขณะกำลังกลืนคือได้รสชาติเข้มนำโดดตลอดทาง ส่วนกลิ่นเราจะค่อยได้ทีหลังตอนกำลังกลืนเราถึงจะได้กลิ่นชานะคะซึ่งถามความเห็นส่วนตัวคนที่ติดชาเข้มๆน่าจะถูกใจรสเฟรนช์เพรสมากกว่า แต่ถ้าคนที่ทานชาไม่ได้เก่งไม่ได้เน้นชามากนะคะ อยากได้กลิ่นชาแบบหอมๆนำแล้วก็รสชาฟุ้งๆกระจายกระจายไม่เน้นรสชาแบบลึกเข้มเท่าไหร่อันนั้นจะเหมาะกับถุงกรองมากกว่าค่ะใครจะขายก็เอาข้อมูลนี้ไปประกอบการตัดสินใจได้เลยแล้วก็ปรับรสชาติตามชอบนะคะ ผงชาไทยของไทยชาแบรนด์หาซื้อได้ที่เพจไทยชาแบรนด์ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยจ้า ลิงก์ช่องทางติดต่อลี่จะแปะเอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ไปคลิกกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยจ้า ครั้งหน้าเจอกัน